สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมถาสถาพรเกื้อสกุลนะครับกับรายการเจาะประเด็นโลกเราเจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปกับเรื่องราวข่าวสารสถานการณ์โลกที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนั้นยูเครนต้องถอนทหารออกจากแคว้นที่โดนยึดและก็เลิกเข้านาโต้ คุณผู้ชมครับวันนี้ 15 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นนัดเจอกันนะครับคุณผู้ชมครับที่แองเคอเรจรัฐ阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับการพบเจอกันนั้นถ้าตามเวลาของ阿拉สกานั้นเวลาประมาณ 1 ทุ่มครึ่งครับคุณผู้ชมครับแต่เวลาตามประเทศไทยนั้นเป็นเวลาตอน 2:30 นหรือว่าช่วงเช้ามืดของวันที่ 16 สิงหาคม 2568 ทีนี้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมครับการเจรจาพูดคุยเพื่อนำพาไปสู่การยุติสงครามระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนโดนัลด์ทรัมป์นั้นบอกว่าเขาจะไปพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเพื่อเป็นการหยั่งเชิงว่าสิ่งที่ทางด้านรัสเซียนั้นต้องการมีอะไรบ้าง และเขาจะนำเอาเรื่องราวทั้งหมดนั้นเพื่อจัดการประชุมครั้งที่2ซึ่งบอกว่าการประชุมครั้งที่2นั้นจะเป็นการประชุมแบบไตรภาคีไตรภาคีนั้นก็คือการประชุม3ฝ่ายครับโดยมีทางด้านฝั่งของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นอีกคนหนึ่งจะเข้าร่วมการประชุมด้วยซึ่งเขาบอกว่าเขาจะจัดการการประชุมครั้งต่อไปให้เร็วที่สุดการเจอกันในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเขาบอกว่าในห้องประชุมจะมีด้วยกันนั่นก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์2 ต่อ 2 อาจจะมีในส่วนของล่ามที่จะเข้าไปแปลคำพูดของแต่ละฝ่ายให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเนี่ยได้รับทราบว่าทั้งสองฝ่ายนั้นสื่อสารกันอย่างไรในขณะที่จริงๆแล้วสองฝ่ายนั้นเนี่ยครับไม่ได้มีแต่เฉพาะทรัมป์กับปูตินยังมีผู้ที่ เป็นคณะร่วมในการเจรจาแต่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการเจรจาหลังจากที่ปูตินกับทรัมป์นั้นได้มีการพูดคุยกันแล้วนะครับดังนั้นคุณผู้ชมครับตอนนี้ฝ่ายของรัสเซียนั้นก็เปิดเผยผู้ที่จะเดินทางร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเซอร์เกย์ลารอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไปนะครับยูริอุชาคอฟซึ่งเป็นที่ปรึกษาของปูตินนั้นก็ไปแล้วก็มีทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอีกคนหนึ่งนะครับและก็ทางด้านทูตพิเศษเรื่องของการลงทุนหรือว่าเรื่องของการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจนั่นคือบุคคลหลักๆของฝั่งรัสเซียที่จะไปร่วมการประชุมในครั้งนี้ แต่ว่าฝั่งของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยครับยังไม่ได้เปิดเผยชื่อคนที่จะไปร่วมประชุมด้วยแต่น่าจะมีทางด้านฝั่งของมาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยครับน่าจะเป็นผู้หนึ่งละที่จะไปร่วมในเวทีการประชุมครั้งนี้ นอกจากนั้นครับยูริอุชาคอฟก็บอกว่านอกจากการพูดคุยเรื่องของประเด็นหลักก็คือเรื่องของยูเครนแล้วในเวทีการพูดคุยในครั้งนี้ยังมีประเด็นที่จะเรียกว่าใหญ่กว่านั้นนั่นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะจับมือกันแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันซึ่งก็บอกว่าน่าจะเป็นการส่งสัญญาณว่ารัสเซียกับทางด้านยูเครนนั้น ก็ว่ากันไปแต่รัสเซียกับสหรัฐอเมริกาจะมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันโดยทางด้านยูริอุชาคอฟนั้นบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มันเป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายนั้นไม่เคยนำมาใช้ประโยชน์ซึ่งกันและกันนั่นคือสิ่งที่นอกเหนือจากการพูดคุยเจรจาระหว่างเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของยูเครนนะครับทีนี้คุณผู้ชมครับเมื่อไปพูดคุยแล้วเนี่ยอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าผู้นำรัสเซียนั้นเนี่ยมีเงื่อนไขอย่างไรในการที่จะนำพาไปสู่การหยุดยิงนำพาไปสู่การยุติสงครามครับผมจะให้คุณผู้ชมนั้นเนี่ยได้เห็นครับว่าเงื่อนไขของรัสเซียนั้นล่าสุดเนี่ยก็บอกว่ายังคงที่ยังเหมือนเดิมครับสิ่งที่พวกเขาเป็นข้อเรียกร้องเอาไว้มีทั้งหมด4ข้อด้วยกันข้อแรกนั้นยูเครนต้องเป็นกลางครับและต้องแก้รัฐธรรมนูญปฏิเสธการเข้าร่วมนาโต้และการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปไอ้ข้อนี้ชัดเจนมาตั้งแต่ต้นนะครับ ข้อที่2ยูเครนนั้นต้องยอมรับว่าไครเมียเป็นของรัสเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อที่3ต้องรับรองโดเนตและลูฮานเป็นรัฐอิสระนะครับก็คือหมายความว่าโดเนตและลูฮานนั้นเนี่ยจะต้องกลายเป็นสาธารณรัฐเนี่ยครับของโดเนตสาธารณรัฐประชาชนลูฮานตามที่ชื่อเดิมที่พวกเขานั้นได้มีการประกาศกันก่อนหน้านี้และหลังจากนั้นเนี่ยโดเนตกับลูฮานจะไปทำประชามติเพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียในอนาคตแบบไครเมียเคยทำนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับและข้อที่4นั้นยุติปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดของยูเครนถอนกำลังทหารออกมานะครับทีนี้คุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกว่าสิ่งสำคัญนั้นเลยเนี่ยก็คือยูเครนนั้นจะต้องเสียแผ่นดินให้กับรัสเซียคุณผู้ชมดูแผนที่นี้แผนที่นี้ผมเอาไว้คุณผู้ชมได้เห็นกันซ้ำๆนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าไปดูข้อมูลรัสเซียนั้นยึดแผ่นดินของยูเครนเอาไว้ประมาณ 19% ของพื้นที่ทั้งหมดคุณผู้ชมพื้นที่ทั้งหมดของยูเครนนั้น 600,000 กว่าตารางกิโลเมตรครับ 19% นั้นก็คือแสนกว่าตารางกิโลเมตรด้วยกันที่ยึดกันเอาไว้ดังนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับในส่วนของลูฮานนั้นเนี่ยตอนนี้ยึดได้ 100% ไม่มีทหารยูเครนอยู่ในพื้นที่ของลูฮานนะครับส่วนในฝั่งของโดเนตนั้นและก็ในส่วนของซาปอริเซียและเคอร์ซอนนั้นยึดได้ประมาณ 70% อีก 30% นั้นยังเป็นพื้นที่ที่ยูเครนนั้นเนี่ยได้มีการดำเนินการเนี่ยครับครอบครองกันอยู่ส่วนด้านบนครับคุณผู้ชมครับตรงคาคีฟเนี่ยครับก็ยึดเอาไว้ส่วนหนึ่งรวมถึงตรงในส่วนของซูมีก็ยึดเอาไว้ได้อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นคือเป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดกันเอาไว้ซึ่งรัสเซียนั้นยืนยันว่าฝั่งของยูเครนนั้นจะต้องยอมรับเขตแดนใหม่ยอมรับเขตแดนใหม่นั่นก็คือหมายความว่าพื้นที่ทั้งหมดนี้จะตกเป็นของรัสเซียซึ่งแน่นอนครับฝั่งของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นเขาก็ประกาศมาโดยตลอดว่าเขาไม่ยอมเสียดินแดนให้กับรัสเซียเนี่ยอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะรัฐธรรมนูญนั้นไม่อนุญาตให้ทำแบบนั้นและก็เคยถูกตั้งคำถามจากทางด้านโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันว่าแล้วรัฐธรรมนูญตรงไหนที่เขียนระบุเอาไว้ว่า ให้เซเลนกี้นั้นเนี่ยสามารถที่จะทำให้ประเทศนั้นเกิดความสูญเสียมากมายขนาดนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกันใช่หรือไม่นะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเมื่อทางด้านฝั่งของยูเครนยืนยันว่าพวกเขาไม่ยอมเสียแผ่นดินให้กับรัสเซียสิ่งหนึ่งสิ่งที่เขาจะต้องทำก็คือการขัดขวางไม่ให้การเจรจาสันติภาพในครั้งนี้สำเร็จซึ่งล่าสุดนั้นคุณผู้ชมครับทางด้านฝั่งของนักวิเคราะห์เป็นผู้เชี่ยวชาญจากจีนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงประเด็นนี้แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยผมจะให้คุณผู้ชมนั้นได้ไปติดตามกันนะครับว่าสิ่งที่นักวิเคราะห์เขาบอกว่าแล้วยูเครนจะตอบโต้รัสเซียอย่างไรเพื่อที่จะทำให้พวกเขานั้นยังสามารถที่จะลากยาวสงครามในครั้งนี้ได้เดี๋ยวมาว่ากันช่วงหน้าช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับคุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นก็คงจะต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับตอนนี้เดินทางไปที่อังกฤษไปกรุงลอนดอนไปพบกับทางด้านเซอร์เคียร์สตาร์เมอร์นะครับผู้นำของอังกฤษเพื่อที่จะดำเนินการพูดคุยในเรื่องการขอการสนับสนุนและการที่จะทำให้พวกเขานั้นได้รับรองความมั่นคงหลังจากที่มีการเจรจาเรื่องของการยุติสงครามนะครับหรือว่าขอแรงหนุนเนี่ยครับเพื่อที่จะช่วยดูยูเครนหลังจากนี้นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมได้เกริ่นกันเอาไว้ในช่วงที่แล้วช่วงส่งท้ายเนี่ยว่า จริงๆแล้วเนี่ยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับไม่ต้องการให้สงครามในครั้งนี้สงบลงเพราะว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะสูญเสียหลายอย่างด้วยกันหนึ่งละโอกาสที่จะสูญเสียแผ่นดินนั้นเนี่ยมีสูงสองเนี่ยนะครับเรื่องของทางการเมืองเซเลนสกี้นั้นอาจจะไม่ได้เป็นผู้นำของยูเครนต่อไปแล้วก็อาจจะต้องสูญเสียอะไรอีกมากมายดังนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือพยายามที่จะทำให้สงครามครั้งนี้ลากยาวต่อไปทางด้านฉินอันครับซึ่งคนนี้เนี่ยครับเป็นนักวิเคราะห์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารของจีนครับเขาบอกว่าสิ่งที่เซเลนสกี้จะทำหลังจากนี้นั่นก็คือใช้กลยุทธ์เรื่องของ false flag ครับ false flag นั้นก็คือการที่จะทำให้สงครามมันลากยาวกันออกไปสิ่งที่เขาจะทำก็คือต้องการขัดขวางการเจรจาสันติภาพในครั้งนี้นั่นก็คือความสิ้นหวังของเซเลนสกี้ซึ่งกำลังเผชิญกับภาวะชะงักงันในสมรภูมิรบและอาจจะไปใช้กลวิธีก่อการร้ายเพื่อยืดอายุสงครามกันออกไป2เนี่ยข้อเสนอหยุดยิงของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งอาจไม่สามารถจำกัดการกระทำที่รุนแรงสุดโต่งของยูเครนได้และอาจนำไปสู่การล่มสลายของข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นนะครับข้อ3นั้นการรับรู้ที่เพิ่มขึ้นของรัสเซียได้ยกระดับขีดความสามารถในการป้องกันการโจมตีของผู้ก่อการร้ายและมีแผนการโจมตีเป้าหมายพลเรือนและโรงพยาบาลของยูเครนอยู่ในมือนะครับในขณะเดียวกันนั้นมี5เป้าหมายครับที่ยูเครนนั้นจะดำเนินการเพื่อให้บรรลุนะครับจากการปฏิบัติการยั่วยุในสิ่งที่ทางด้านฉินอันนั้นเนี่ยได้วิเคราะห์กันเอาไว้ข้อแรกนั้นก็คือว่าสังหารข้อตกลงหยุดยิงของทรัมป์กับปูตินคำว่าสังหารก็คือหมายความว่าทำให้ข้อตกลงนี้เนี่ยมันตายไปครับโดยมุ่งทำลายข้อตกลงใดๆที่อาจจะเกิดจากการประชุมระหว่างผู้นำสหรัฐกับผู้นำรัสเซียเพื่อทำให้การเจรจาสันติภาพนั้นเป็นไปไม่ได้เจรจากันไปแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนแบบที่ยูเครนเจรจากับรัสเซียไป3รอบที่ทูเคียเนี่ยครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กล่าวโทษรัสเซียครับแม้ว่ายูเครนจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการกระทำดังกล่าวแต่สื่อตะวันตกจะกล่าวโทษรัสเซียอย่างไม่เป็นธรรมซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงกดดันจากนานาชาติต่อรัสเซียและ 3 ปลุกระดมชาวยูเครนยั่วยุให้เกิดความเป็นศัตรูในยูเครนมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่ 4 นั้นสร้างเหตุผลสนับสนุนการช่วยเหลือทางทหารเพื่อเปิดทางให้สหรัฐและทหารของชาติตะวันตกนั้นเข้ามาและก็จัดหาอาวุธให้กับยูเครนต่อไปนะครับเพื่อทำให้สถานการณ์นั้นมันยืดเยื้อและข้อที่ 5 นั้นยั่วยุให้รัสเซียตอบโต้ซึ่งจะเป็นการบ่อนทำลายการเจรจาและอาจนำไปสู่การยกระดับปฏิบัติการทางทหารได้ดีที่สุดและสิ่งที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับปรากฏว่าสิ่งที่ฉินอันนั้นกำลังวิเคราะห์เนี่ยมันน่าจะไปในทิศทางนั้นเพราะล่าสุดนั้นเนี่ยพบว่าฝั่งของยูเครนนั้นได้มีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีในแคว้นเบลโกรอดและก็โวโกรกราดคุณผู้ชมดูคลิปนี้ครับรัสเซียนั้นส่งโดรนหย่อนใส่รถยนต์ที่วิ่งอยู่บนถนนจนได้รับความเสียหายครับ
Тут два раненых. Одна тяжелая, то есть человек ногу потерял.
นอกจากที่โวโกรกราดแล้วก็เบลโกรอดแล้วเนี่ยครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าฝั่งของยูเครนนั้นก็ยังมีการส่งโดรนเข้าไปโจมตีนะครับในพื้นที่ของรอสตอฟออนดอนอีกด้วยครับ
Потому что беспилотник, глянь. Глянь, хуярит в дом, смотри. Глянь, хуярит в дом, блядь. Сука.
А, в крышу влетел, гля. Разбился дом.
แน่นอนครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นรัสเซียก็ไม่ได้ปล่อยเฉยรัสเซียก็ไม่ได้ปล่อยวางครับอย่างที่ฉินอันบอกเลยว่ารัสเซียก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้ดังนั้นรัสเซียก็เลยมีการรุกคืบเข้าไปในภูมิภาคทางตะวันออกของยูเครนอีกระลอกใหญ่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาและทำให้ประชาชนชาวยูเครนนั้นต้องหนีตายกันอย่างจ้าละหวั่นครับ นั่นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับแต่ว่ามีคนหนึ่งที่เขาออกมาบอกว่าจริงๆวันนี้เนี่ยยูเครนเองสหภาพยุโรปเองนาโต้เองนั้นต้องยอมรับความจริงเสียทีว่าจริงๆแล้วยูเครนนั้นแพ้สงครามไปนานแล้วคนนั้นก็คือวิกเตอร์ออร์บานครับนายกรัฐมนตรีของฮังการีเขาออกมาบอกเลยครับว่าวันนี้จริงๆเนี่ยครับเมื่อยุโรปเองไม่ได้ถูกรับเชิญขึ้นไปอยู่บนโต๊ะเจรจาก็หมายความว่าคุณไม่ได้เป็นผู้เล่นหลักอีกต่อไปคุณกำลังเป็นแค่ผู้ชมถ้าเป็นกีฬาก็คือเป็นแค่กองเชียร์อยู่ริมสนามเท่านั้นดังนั้นคุณไม่มีความหมายใดๆบนโต๊ะเจรจาอีกต่อไปและสิ่งที่ยุโรปนั้นเนี่ยครับพยายามทำอยู่ก็ปกปิดนะครับความพ่ายแพ้ความสูญเสียของยูเครนอยู่และก็ทางด้านวิกเตอร์ออร์บานนั้นก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยยูเครนนั้นแพ้ไปนานแล้วอยู่ที่ว่ายุโรปนั้นจะยอมรับความจริงนี้เมื่อไหร่ครับ
Az külön dolog, hogy hol vannak az európaiak. De ha ketten leülnek, és téged nem hívnak oda, akkor te nem kapkodsz a telefon után, te nem rohangálsz, te nem kiabálsz be kívülről, te nem akarod a saját fontosságodat hangsúlyozni a két ember előtt vagy otthon, hogy velem is beszéltek, én is. Ez szánalmassá tesz. Leül egy, most úgy beszélünk, mintha ez egy nyitott végű háborús helyzet lenne, de nem. Az ukránok a háborút elvesztették. Ezt a háborút Oroszország megnyerte. A kérdés csak az, hogy a nyugatiak, akik az ukránok mögött vannak, mikor és milyen körülmények között ismerik be, hogy ez megtörtént, és mi következik mindebből. Mi most úgy beszélünk, mintha
คุณผู้ชมครับแล้วนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของเจาะประเด็นโลกในค่ำคืนนี้นะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ติดตามชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วผมพร้อมทีมงานลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ